Hogwarts Legacy นะครับ ตอนนี้กำลังฮิตมากๆเลยนะครับ เป็นกระแสคนเล่นกันเต็มบ้านเต็มเมืองนี่ฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ และสาเหตุที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็เพราะว่าตัวเกมมันไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรอคนทำ mod ภาษาไทยอยู่ ถ้าเกิดคนทำ mod ภาษาไทยทำเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับ ทีมงานเพจทำ mod ต่างๆในไทยก็สู้ๆนะครับ ผมรอเล่นผลงานของคุณอยู่และแน่นอนว่าการทำ mod เนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่นอนนะครับ ต้องใช้เวลาดังนั้น ก็ต้องหาอะไรเล่นแก้ขัดไปก่อน ยกตัวอย่างเช่น อ่า map เวทมนต์นะครับ ที่เป็นฮอกวอตส์ท่านผู้ชมดูนี่มัน Hogwarts Legends ใน Roblox ชัดๆนะครับ เราลองดูกันดีกว่าว่าใน Roblox ครับจะให้ประสบการณ์แบบไหนกับเราเนะแก้ขัดไปก่อน มีหน้า option ด้วยนะครับ ปิด music ก่อนเลย เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เอ๊ะเหมือนเราจะต้องเลือกบ้านก่อนนะครับท่านผู้ชมมีให้เราเลือกทั้งหมดสี่บ้านด้วยกันนะครับ ชื่อบ้านก็น่าจะตามโลโก้เลยนะครับ มีบ้านงูบ้านนกบ้านสิงโต lion เนี่ยแล้วก็บ้านที่เป็นตัวอะไรวะเนี่ย beagle อ่ะ เราจะเลือกตัวอะไรกันดีฮะ อย่างนี้นะครับเราน่าจะต้องเลือกอ่าบ้านนกแล้วกันรีเวนอ่าเราอยู่บ้านรีเวนนะครับ โอ้ก็มีแบบ ให้เรารู้อ่านนะครับว่าพิธีการเล่นอะไรยังไง ซึ่งแน่นอนว่าโยนทิ้งไป มาลองมั่วกันนะ <laughs> นี่เรามีเพื่อนด้วยนะครับ โอ้สวัสดี เราเป็นนักเรียนใหม่น่ะ นาย นายช่วยสอนเราหน่อยได้ไหม อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน ไปละ <laughs> ตรงนี้คืออะไรลองดูดิ เราสามารถ อ่า travel ได้ อ๋อ warp เหรอ อ่า ไปไหนอ่ะ นั่นสิ ระหว่างนี้เหมือนเราจะได้แต้มอะไรด้วยสิบห้า สิบห้าคืออะไร มา เราเล่นเป็นโนนะ ติ้งนอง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  ลองไปดูสิ สำรวจ อ่า ฮอกวอตส์ใน Roblox กัน อ่า มีอะไรวะเนี่ย อ่า ดูมัน มันเล่นยังไง ประตู นี่มันห้องใครกัน โอ้ ห้องนอนอย่างนั้นเหรอ โอ้ เปิดไฟได้ด้วย โอ้ แจ่มนะเนี่ย นอนได้ไหม โอเค นอนได้ครับหรือก็นอนพักก่อนแล้วกัน อืม ดูซิมีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห อะไรมันเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย เล่นไม่เป็น อืม อืม อ่ะ อืม โอ้โห บอกได้เลยว่างงฮะ โอ้โห โอเค เรานอนเต็มตื่น อ่า ฝั่งนี้เป็นห้องเหมือนกันปะห้องนี้เป็นอะไร โอ้ เป็นห้องนอนสองฝั่ง คำถามคือ อ่า แล้วเราจะเล่นยังไงตัวนี้เราเวลหนึ่งเลยครับ โอ้ นี่มันฮอกวอตส์ ฮอกวอตส์นี่นะ กระโดดลงไปได้ไหม ได้ด้วย ไม่เจ็บ ไม่ไข้ ไม่ป่วย โอ้ เรามี เอ่อ ร่มเลยครับ ร่มที่เอาไว้กันฝน ฝนตกนะครับ ในฮอกวอตส์ ตอนนี้เราอยู่บนหลังคานะครับ ครับ โอ้ มีตะเกียงด้วย ตะเกียงแล้วก็มีหนังสือเหรอ อ่านหนังสือกลางสายฝนอย่างงั้นเหรอ แล้วก็อะไรเนี่ย นี่มัน นี่มันไม้กายสิทธิ์ เราสามารถยิงได้ด้วยเหรอ อะไรนี่ เราต้องเรียนก่อนเหรอ เรา เรา เราไม่มี defense ไม่มี dark ไม่มี support ไม่มีสักเวทมนต์ เราเป็นน้องใหม่ของแท้โดยที่ไม่มีเวทมนต์สักเวทมนต์ มีไม้คาถาที่ไม่มีเวทมนต์ หรือจริงๆแล้วเราเป็นมักเกิล ที่หลงเข้ามาในโรงเรียน อะไรสักอย่างหนึ่ง ด้านล่าง ตื่นตื่นตื่นเฮ้ย โอ้โห มันร่อนได้ด้วย โอ้ คำถามคือ เราจะไปเก็บเวลได้ที่ไหน นั่นสิ เกมนี้ อ่า ไม่บอกอะไรเราหรือเราทำอะไรไม่เป็น เฮ้ย ตรงนั้นมันใช่ใช่ไหม วิญญาณอย่างนั้นเหรอ โอ้เดี๋ยวนะ ข้างบนนั้นมัน quest เหรอวะ <laughs> เราลืมรับ quest เหรอ ใช่ปะ เฮ้ย นี่มันกระจกนี่นะ ตอนนี้มีรูปภาพขยับได้เหรอ ต้องว่าต้องมีรูปภาพขยับได้นะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันรูปใครวะเนี่ย เฮ้ย มีประตูด้วย อะ ผมกดเข้าไปไหน อะ อะ นี่มันอะไร นี่มันอะไรกัน เราเข้ามาไหนไหน ไม่รู้ โอ้ my god นี่มันที่ไหนเนี่ย อ่า ซึ่งมันช่างห่างไกลกับเป้าหมายเราเหลือเกิน มันจะเป็นแค่ประตูวาร์ปนะครับ โอเค ตอนนี้เรากลับมาถึงที่พักเราแล้วนะครับ เราลองไปตามจุด mark สิ อ่า มาให้เรามาทำอะไรตรงนี้ อ๋อ มาทำอะไรอ่ะ เราต้องอยู่ในนี้เหรอ เราไปไหนไม่ได้เหรอ เราก็อยากจะเรียนศาสตร์เวทมนต์นะ แต่เหมือนตอนอยู่ข้างนอกเราจะไม่ได้เลเวลนะ เราได้เลเวลเฉพาะตอนที่อยู่ในนี้อ่ะ เนี่ยเลเวลขึ้นทำไมค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิด มีคนขี่ไม้กวาดด้วย อุ้ย นี่มันศิษย์พี่นี่นะ ศิษย์พี่ อ๋อคือ โอ้ เขาเรียนอยู่ปีไหนกันเนี่ย เรายังเป็นมักเกิลอยู่เลย เฮ้ย นั่นมันอันนี้นี่ว่าแข่งกีฬาแฮร์รี่พอตเตอร์แข่งกีฬาตรงนั้นไง อันนี้คือท่าทาง ท่าทางต่างๆ ก็เหมือนเป็นเป็น map roleplay สมมติ เดี๋ยวนะ เห็นนะ เห็นเมื่อกี้เห็น เห็นเขามีคาถาแบบมีแสงด้วยเหรอ ไม่ใช่คาถาดิ หมายเป็นมนต์เสกคาถาให้ดูหน่อยสิพี่ อุ้ยคาถาแสงเงาแห่งความจริง อ้าวไปเอาเอาขี่ไม้กวาดไปแล้ว เราอัพเลเวลแล้วเราจะมีเวทมนต์หรือเปล่า เรากำลังจะอัพเวลหนึ่งนะครับ เราต้องใกล้จะอัพแล้ว เราใกล้จะอัพเวลหนึ่งแล้ว เขาขี่ไม้กวาดไปแล้ว เราเวลสองแล้วครับท่านผู้ชม เวลสองแล้วมีมีคาถายัง ไม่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 มี ไม่มี ไม่มีสักคาถา ผมหาคาถาไม่เป็นนะท่านผู้ชม ซึ่งเราอาจจะต้องแบบใช้เวลา ใช้เวลาในการเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งน่าอาจจะต้อง เอ เอฟ เค จนเวลเยอะเหรอเล่นไม่เป็นน่ะนี่ครับเอาเป็นว่าพาท่านผู้ชมมาสำรวจอ่าฮอกวอตส์ใน Roblox นะครับใครอยากมาวิ่งเล่นๆดูใครอยากจะจริงจังก็ศึกษากันดูนะครับน่าจะมีวิธีเล่นที่มันเข้าใจยากนั่นแหละนะครับแน่นอนว่าภาษาอังกฤษล้วนขนาดนี้นะครับก็พอจะอ่านออกแต่แปลลำบากนะครับดูดิโอ้ ถ้าเกิดจะทำความเข้าใจต้องใช้เวลานานแน่ๆเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว Hogwarts Legacy mod แปลไทยมาเมื่อไหร่เดี๋ยวไปเจอกันนะครับใครมี map เวทมนต์ใน Roblox ที่เล่นง่ายๆก็สามารถพิมพ์บอกชื่อ map ไปได้นะครับเดี๋ยวไปลองเล่นดูวันนี้ไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับสวัสดีครับ